มือกลองแห่งเทดเวิร์ธ เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่มีชื่อเสียงในวงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติของอังกฤษที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากทั้งนักวิทยาศาสตร์และผู้สนใจด้านปรากฏการณ์ลึกลับ ตำนานนี้เกิดขึ้นในปี 1665 ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าเทดเวิร์ธ ในเขตซัมเมอร์เซ็ต ประเทศอังกฤษ เรื่องราวของมือกลองแห่งเทดเวิร์ธ เกิดขึ้นเมื่อวิลเลียม แมทธิว ชายคนหนึ่งจากเมืองเทดเวิร์ธ ไปซื้อกลองจากคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเขตใกล้เคียง และนำมันกลับมาที่บ้านของเขา หลังจากนั้นเขานำกลองมาแล้ว ก็ดูเหมือนว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในบ้านของเขา โดยเฉพาะเสียงกลองที่ได้ยินอยู่บ่อยครั้งในช่วงเวลากลางคืน เสียงกลองที่เกิดขึ้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น เนื่องจากมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครเห็นมือกลอง และไม่มีการเล่นโดยมนุษย์ เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณหรือพลังเหนือธรรมชาติ เสียงกลองที่ได้ยินจากบ้านของวิลเลียม แมทธิว เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน โดยเสียงนั้นมีความดังและดังขึ้นเรื่อยๆ ในบางครั้งผู้คนในหมู่บ้านสามารถได้ยินเสียงกลองจากบ้านของเขาได้ในระยะไกล ซึ่งการที่เสียงกลองนี้ไม่หยุด และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับที่มาจากกลองเก่าที่ถูกทิ้งไว้ บางครั้งเสียงกลองนั้นยังมีความแปลกประหลาดตลอดจนเสียงของเท้ากระทบกับพื้น บางคนเชื่อว่าเป็นเสียงของผู้ตายที่ไม่สามารถไปเกิดได้ เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากผู้คนในหมู่บ้าน และกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย รวมทั้งได้รับการสอบสวนจากผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์และคณะกรรมการในสมัยนั้น โดยบางคนพยายามอธิบายว่าเสียงที่ได้ยินนั้นอาจเป็นเสียงของสัตว์หรือการสะท้อนของเสียงจากภายนอก แต่ทว่าการเกิดขึ้นของเสียงดังกล่าวในเวลาที่ไม่มีเหตุผลก็ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวนี้ได้รับการเผยแพร่ไปยังผู้คนในวงกว้าง จนทำให้กลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่มีชื่อเสียงในของอังกฤษในยุคนั้น และถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผู้คนสนใจในปรากฏการณ์ประหลาด ยกให้เป็นตัวอย่างที่สำคัญของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ในยุคนั้น เหตุการณ์มือกลองแห่งเทดเวิร์ธถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างสำคัญที่สะท้อนถึงการเชื่อมโยงระหว่างความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ และการค้นหาคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น แม้ว่าจะไม่มีการพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจากสิ่งลึกลับหรือมีสาเหตุทางธรรมชาติ แต่เรื่องราวของมือกลองแห่งเทดเวิร์ธก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและถูกกล่าวขวัญจนถึงปัจจุบัน มันยังเป็นตัวอย่างหนึ่งของวิถีมนุษย์ในอดีต พยายามอธิบายปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในเวลานั้น และเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนาและความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ยังคงมีอยู่ในสังคมในช่วงเวลานั้น